ผลมาฟัน 1 แล้วก็ 9 นะคะ รอบนี้ฟัน 1 แล้วก็ 9 นะคะ 1 มาเยอะมาก โอเคค่ะ ผลนะคะ 712 ล่าง 31 โอเคค่ะ มาเด้งอีกแล้วค่ะ 1 1 มาเด้ง ค่ะสวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ @NN นะคะในช่อง NN คนชอบหวยนะคะ V3 แล้วเนาะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สูตรยี่กี 123 นะคะของเว็บ tamjaibet นะคะ ผลนะคะก็ดึงมาจากหน้าเว็บเลยเนาะก็เป็นผลเดียวกันเพื่อนๆสามารถสังเกตที่ด้านซ้ายมือ แล้วก็ Excel ด้านขวามือได้เลยนะคะ ว่าตรงกันตั้งแต่รอบที่ 66 นะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มที่รอบ 66 ในการเทสนะคะ สูตรก็คือดูผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์นะคะมา 131.10 นะคะ รอบนี้ก็จะฟัน 1 แล้วก็ 3 เนาะเพราะว่า หน้าจุดทศนิยมมา 2 ตัว 3 แล้วก็ 1 นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ไม่อยากเอามา กดใน Excel แบบนี้นะคะ ก็รอดูที่ท้ายคลิปนะคะ NN ก็จะมีสูตรบอกนะคะว่า NN ใช้สูตรอะไรยัดเข้ามาใส่ใน Excel ตัวนี้นะคะ NN มีสูตรให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปกดที่เครื่องคิดเลขได้เนาะโอเคค่ะ รอบนี้ผลออก 533 ล่าง 29 นะคะ 3 มาบนนะคะ 3 มาบนนะคะ รอบนี้ก็จะใส่สถิติเข้าไปนะคะเป็น 3 นะคะ 3 บนนะคะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า NN ใช้ Excel ใน iPad เนาะก็จะไม่สะดวกเหมือนกด ใช้เมาส์กดที่คอมพิวเตอร์นะคะ รอบนี้ก็ 3 มาบนนะคะ ขอเปลี่ยนฟอนต์ให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนมากขึ้นเนาะก็จะใส่ ขนาดตัวหนังสือที่ใหญ่ขึ้น โอเคค่ะ รอบถัดไปนะคะ เราจะดึงสูตรลงมาเลยนะคะ ก็ ทำ Excel ออกมาเพื่อให้ใช้งานสะดวกนะคะ NN วางในกลุ่มนะคะ NN ก็ใช้แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้เราคำนวณได้เร็วขึ้นนะคะ โอเคค่ะ รอบนี้นะคะ รอบที่ 68 ผลมา 1 แล้วก็ 2 นะคะเอ้ยโอเคค่ะ ผลมา 1 แล้วก็ 2 เนาะโอเคค่ะ ผลนะคะ ผลที่รอบที่ 68 นะคะ ผลมา 652 นะคะ ล่าง 11 นะคะ รอบนี้มาเด้งเลยนะคะ บนล่างเลย 1 แล้วก็ 2 นะคะ ก็จะใส่สถิติเข้าไปนะคะ เป็น 1 2 เด้งบนล่างนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากรู้สูตรเลยนะคะ ก็สามารถ กรอคลิปไปท้ายคลิปได้เลยนะคะ NN มีสูตรบอกที่ท้ายคลิปนะคะ ว่าสูตรนี้ใช้คำนวณยังไงเนาะรอบถัดไปก็ดึงลงมาเหมือนเดิมเนาะ รอบนี้ฟัน 3 แล้วก็ 8 นะคะ ผลนะคะ ผลรอบที่ 69 นะคะ 307 ล่าง 98 ค่ะ รอบนี้ 3 มา100แล้วก็ 8 มาล่างนะคะ ก็ถือว่ามาเด้งเนาะ ตามหลักการนะคะ รอบนี้ 3 แล้วก็ 8 นะคะ 100 แล้วก็ล่าง โอเคค่ะ รอบถัดไปนะคะ ดึงสูตรลงมาเหมือนเดิมนะคะ รอบที่ 69 นะคะ 307 แล้วก็ ลากลงมานะคะ ได้ 8 แล้วก็ 3 นะคะ วิธีการฟันนะคะ ก็คือเอาหน้าจุดแล้วก็หลังจุดนะคะ เหมือนกับทุกคลิปเลยนะคะ โอเคค่ะ รอบที่ 70 นะคะ ผลมา 847 นะคะ ล่าง 12 ค่ะ โอเคค่ะ รอบนี้ ถือว่าเข้านะคะ เพราะว่า 8 ยังมาวิ่งอยู่เนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ รอบนี้ 8 ไป100นะคะ รอบถัดไปนะคะ ก็ดึงสูตรลงมาเหมือนเดิม รอบนี้ฟัน 0 แล้วก็ 9 นะคะเพื่อนๆ ฟัน 0 แล้วก็ 9 ผลนะคะ ผล มา มองไม่ค่อยเห็น โอเคค่ะ ผลมา 859 ผลมา 589 ล่าง 59 นะคะ รอบนี้ 9 มาเด้งบนล่างเลยนะคะ รอบนี้ก็สวยงามนะคะ มาเด้งบนล่างเลย รอบถัดไปนะคะ ดึงสูตรลงมาเหมือนเดิมค่ะ รอบที่ เล่นรอบที่ 72 นะคะ ผลมาฟัน 1 แล้วก็ 9 นะคะ รอบนี้ฟัน 1 แล้วก็ 9 นะคะ 1 มาเยอะมาก โอเคค่ะ ผลนะคะ 712 ล่าง 31 โอเคค่ะ มาเด้งอีกแล้วค่ะ 1 มาเด้งบนล่างนะคะ รอบนี้ก็ใส่สถิติเข้าไปนะคะ 1 เด้งบนล่างเนาะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปรอบ จะเล่นรอบที่ 73 นะคะ เอา 72 นะคะ มาคำนวณนะคะ ก็คือฟัน 5 แล้วก็ 2 ก็จะใส่ฟัน 5 แล้วก็ 2 ไปเนาะ รอบนี้นะคะ ผลมา โอเคค่ะ รอบนี้มา 859 ล่าง 42 นะคะ รอบนี้ มาเด้งบนล่างนะคะ 5 และก็ 2 เนาะ รอบถัดไปนะคะ ดึงสูตรลงมาเหมือนเดิมนะคะ มา 3 แล้วก็ 2 นะคะ ฟัน 3 แล้วก็ 2 เนาะรอบนี้นะคะ ผลมาตองนะคะ 777 ล่าง 29 นะคะ รอบนี้ก็ 2 มาล่างอยู่นะคะ รอบนี้ก็ถือว่ายังเข้านะคะ 2 มาล่างเนาะโอเคค่ะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปดึงสูตรลงมาเหมือนเดิมค่ะ ง่ายมากนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ก็ฟัน 7 แล้วก็ 6 นะคะ โอเคค่ะ รอบนี้ฟัน 7 แล้วก็ 6 นะคะ ผลนะคะ 540 นะคะ บนล่าง 75 นะคะ รอบนี้ 7 มาล่างนะคะ รอบนี้เข้าเนาะ7 ล่าง รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไป ดึงสูตรลงมานะคะ รอบนี้ฟัน 2 แล้วก็ 6 นะคะเพื่อนๆ 2 แล้วก็ 6 นะคะ ผลนะคะ 810 นะคะ ล่าง 02 เนาะโอเคค่ะ รอบนี้ 2 มาล่างนะคะ เหมือนเดิม รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปดึงสูตรลงมาเหมือนเดิมค่ะ ฟัน 3 แล้วก็ 9 นะคะ รอบนี้ ผลนะคะ รอบที่ 77 นะคะ 053 นะคะ ล่าง 11 เนาะโอเคค่ะ รอบนี้ 3 มาบนนะคะ ก็ใส่สถิติเข้าไปนะคะ 3 มาบน โอเค รอบถัดไปเลยค่ะ รอบถัดไปนะคะ มา 0 ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ หรือจะฟัน 0 แล้วก็ 1 ก็ได้นะคะ ผลนะคะ 660 นะคะ ล่าง 48 ค่ะโอเคค่ะ รอบนี้ 0 มาบนนะคะ 0 มาบนนะคะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปฟัน 5 แล้วก็ 4 ค่ะ โอเคค่ะ ผลนะคะ ผลมา 3 2 1 นะคะ ล่าง 84 ค่ะโอเคค่ะ รอบนี้ 4 มาล่างนะคะ สวยงามนะคะ เข้ายาวๆนะคะ รอบถัดไปนะคะ ดึงลงมาเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้ฟัน 0 แล้วก็ 9 ค่ะ โอเคค่ะ รอบนี้ผลมา 422 ล่าง 58 นะคะ โอเค รอบนี้ก็หลุดนะคะ หลุดเป็นรอบแรกนะคะ ตั้งแต่เล่นมา ตั้งแต่เทสมารอบที่ 66 ถึง 80 นะคะ มาหลุดรอบที่ 80 นะคะ หลุดรอบที่ 80 นะคะ ก็จะใส่ ขีดขีดไปแล้วกันนะคะ เป็นหลุดนะคะ รอบนี้ รอบถัดไปนะคะ รอบที่ 80 เนาะ ฟัน 0 แล้วก็ 1 นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ รอบนี้ผลมา 763 นะคะ ล่าง 91 นะคะ รอบนี้ 1 มาล่างนะคะ รอบนี้ก็กลับมาเข้านะคะ สามารถทบได้เลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้หลุดเกิน 2 รอบนะคะ รอบนี้ก็ใส่สถิติเข้าไปนะคะ 1 มาล่าง โอเคค่ะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปก็ใช้สูตรเหมือนเดิมค่ะ ฟัน 4 แล้วก็ 9 นะคะ รอบนี้ผลมานะคะ 310 นะคะ ล่าง 59 รอบนี้ก็ 9 มานะคะ รอบนี้ 9 มาล่างนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากมาล่างนะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปผลน่าจะออกแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ 1 ทุ่ม 50 นาทีนะคะ ผลออกแล้วเดี๋ยวเราลองเทสลงไปดูนะคะว่ามาหรือเปล่า โอเค รอบนี้ฟัน 8 แล้วก็ 9 นะคะ รอบที่ 83 นะคะ เราจะลอง refresh ดูนะคะ โอเค รอบนี้มาแล้วนะคะ รอบนี้ผลมา 617 ล่าง 22 นะคะ หลุดนะคะ รอบนี้ 617 ล่าง 22 นะคะ รอบนี้ก็หลุดไปนะคะ รอบที่ 2 เนาะ โอเค เราจะแก้มืออีก1รอบนะคะ ว่ารอบถัดไปจะเข้าหรือเปล่า แล้วก็จะพอเนาะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปฟัน 7 แล้วก็ 2 นะคะเพื่อนๆ รอบนี้ เราก็จะรอผลรางวัลนะคะว่า 7 แล้วก็ 2 นั้นมาหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอผลรางวัลกันนะคะ โอเคค่ะ ผลน่าจะมาแล้วนะคะ 2 ทุ่ม 1 นาทีลอง refresh ดูนะคะ โอเค ผลมาแล้วนะคะ ผลมา 2 3 2 ล่าง 0 5 นะคะ 2 มาบนนะคะเพื่อนๆ รอบนี้ก็ยังกลับมาเข้าอยู่เนาะ รอบนี้ 2 มาบนนะคะ ก็ถือว่า กลับมาทบได้นะคะ 2 บนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะ test พอแค่นี้นะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยที่ test ให้ดูนะคะ เดี๋ยวลองนับดูก่อนนะคะว่า test ไปทั้งหมดกี่รอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 รอบนะคะ ทั้งหมด 17 รอบนะคะ ตั้งแต่ test ให้ดูนะคะ ก็คือ หลุดไปแค่ 2 รอบเองนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ NN ลอง test ดูรอบที่ 66 นะคะ ก็เข้าอยู่นะคะ ก็ถือว่าเข้าแล้วก็ยกรอบที่ 66 ลงมา test ลงใน Excel ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ โอเคค่ะ สูตรนี้นะคะที่ NN นำใส่ Excel นี้นะคะ ก็ดูด้านล่างนะคะ ดูด้านล่างนะคะ สูตรนี้ NN ใช้ 3 ตัวบนนะคะ คูณกับ 19% นะคะเพื่อนๆ 3 ตัวบนคูณกับ 19% นะคะ โอเคค่ะ NN ก็จะรอ ใส่เป็นสีแล้วกันนะคะว่ามันเข้านะคะเป็นสีเขียวเนาะก็ถือว่าสถิติดีมากๆเลยนะ เข้าเยอะมาก หลุดไปแค่ 2 รอบเองก็ยังไงเพื่อนๆก็บวกแน่นอนนะคะ บวกแล้วก็ได้ถอนแน่นอนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สูตรนี้ก็มีทั้ง Excel แล้วก็มีทั้งวิธีการคำนวณให้ดูนะคะว่าใช้สูตรอะไรนะคะ ก็แจ้งไปทั้ง 2 อย่างเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เป็นสูตร Excel แบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาขอได้ฟรีนะคะที่ Line แอดหวย NN นะคะ หรือว่า Line @smwin เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มของ NN นะคะ มีการวางเลขตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงตี 2นะคะ ก็สามารถทักมาขอเข้ากลุ่มได้ฟรีที่ Line แอดเดียวกันนะคะ หวย NN หรือว่า SMWin เนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาในสูตรไหนนะคะ ก็รอดูกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ